สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน สวัสดีเช้า วันพฤหัสบดีที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 ใครเข้ามาแล้ว รายงานตัวเข้ามาครับ สวัสดีสมาชิกผู้เรียนรู้ทุกๆท่านนะครับ เช้านี้ราคาทองคำเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากลงมาทดสอบแนวรับนะครับ หลังจากลงมาทดสอบแนวรับ 1,770 เหรียญ แล้วยังสามารถรับแรงขายได้อยู่นะ เมื่อวานนี้ราคาทองคำเด้งขึ้นไปทำไฮไว้ที่ 1,795 เหรียญเท่านั้น ไม่สามารถขึ้นไปยืนที่ 1,800 เหรียญได้ ดังนั้นแนว 1,800 เหรียญจึงเป็นแนวต้านที่สำคัญในเวลานี้ หลังจากยืนไม่ได้ราคาทองคำก็ร่วงลงมานะ ถูกเทขายทำกำไรรุนแรงลงมาด้วยข่าวต่างๆ ด้วยปัจจัยพื้นฐานต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ลงมาทดสอบแนวรับ 1,770 เหรียญ แล้วยังไม่หลุดลงไป แนวรับนี้ยังคงรับได้อยู่ ทำไมถึงยังไม่หลุดลงไป ทำไม 1,770 เหรียญถึงมีความสำคัญ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันด้วยเทคนิคทั้ง 5 อัญมณีทั้ง 5 ของเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธและฟอร์มูล่าวันของเรานะครับว่าเทคนิคบอกอะไรกับเราบ้าง เกิดอะไรขึ้นกับราคาทองคำบ้าง เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ใครเข้ามาแล้วรายงานตัวเข้ามานะครับ ครับ ราคาทองคำครับ เราก็มา trendline ก่อนเลยก่อนจะไปเรื่องอื่นๆนะ เราดูจากแท่งเทียนก่อนครับ แท่งเทียนเมื่อวานนี้ปิดเป็นแท่งแดงยาว บอกให้รู้ว่าแนวโน้มราคาเนี่ยก็คือการลงแน่นอนครับ แต่ว่าการลงครั้งนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างหรือเปล่า มันมีอะไรที่มันเป็นสิ่งสำคัญในเทคนิคทั้ง 5 ของเราบอกอะไรไว้บ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดู trendline ไปด้วยกันก่อนเลยนะครับ เราก็ลากไปเลยครับ trendline ราย day อยู่ตรงไหนบ้าง จากทฤษฎีดาวเราก็จะได้ว่า low ก็คือเจ้า 1,764 เหรียญตรงนี้นะครับ เป็น low เราก็ขีดไปเลยครับ 1,764 เหรียญ เป็น low ที่ไม่ควรหลุดลงไปนะครับ ไม่ควรหลุดลงไปเพราะว่าถ้าลงไปจะยืนยันการลงด้วยทฤษฎีดาวนะ ดังนั้นแนวต้านอยู่ตรงไหน แนวต้านราย day ก็ยังคงอยู่ที่ตรงนี้ครับ 1,875 เหรียญตรงนี้เป็นแนวต้านราย day แล้ว เนื่องจากว่าทำ lower low นะครับ ทฤษฎีดาวทำ lower low ดังนั้น 1,875 เหรียญตรงนี้จึงเป็นแนวต้านของราย day เราจะสังเกตเห็นว่าแนวต้านราย day ลดลงมานะครับลดลงมา จากเดิมที่เราขีดกันไว้ที่ 1,960 เหรียญตรงนี้ ตอนนี้แนวต้านราย day ขยับมาอยู่ที่ 1,875 เหรียญแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะทฤษฎีดาวยืนยัน lower low นะครับ ยืนยัน lower low แล้วแนวรับของราย day ก็จะอยู่ที่ 1,764 เหรียญตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราจึงขีดแนวต้านราย day ใหม่จากทฤษฎีดาวใหม่นะ ตรงนี้เลยนะครับ เข้าใจนะครับ ตรงนี้สมาชิกเข้าใจนะ แล้วเราก็ไปดูกันต่อที่ราย 4 ชั่วโมงครับ ราย 4 ชั่วโมง อยู่ตรงไหนบ้าง เราจะเห็นว่าราย 4 ชั่วโมง ลงมาอยู่ตรงนี้แล้วครับ ราย 4 ชั่วโมงลงมาอยู่ที่ 1,855 เหรียญนะครับ ก็ยังคงเป็นที่เดิมเนาะราย 4 ชั่วโมง เพียงแค่ว่าราย day ขยับตัวเข้ามานะครับ ตอนนี้ราย 4 ชั่วโมงอยู่ที่ 1,855 เหรียญ ซึ่งเป็น high ตามทฤษฎีดาวนะ เนื่องจากยืนยัน low นะครับ ส่วนแนวรับราย 4 ชั่วโมง ยังไม่เกิดนะครับ ยังไม่โชว์ออกมา แนวรับราย 4 ชั่วโมงยังไม่โชว์ออกมา ดังนั้น แนวรับราย 4 ชั่วโมงจึงใช้เส้นเจ้า 1,764 เหรียญนี้ เป็นแนวรับราย 4 ชั่วโมงในตอนนี้นะครับ นี่ครับ 1,764 เหรียญตรงนี้ครับ เป็นแนวรับราย 4 ชั่วโมงนะครับ จึงได้แนวรับแนวต้านราย 4 ชั่วโมงสีเหลืองออกมานะครับ เราก็ไปดูกันต่อที่รายชั่วโมง รายชั่วโมงอยู่ตรงไหนบ้าง มาขีดไปด้วยกันเลยนะครับ รายชั่วโมงตอนนี้แนวต้านมาอยู่ที่ 1,826 เหรียญตรงนี้นะครับ ขีดไปเลยครับ รายชั่วโมง 1,826 เหรียญ เป็นแนวต้านรายชั่วโมงนะ อย่างนี้นะครับ โอเค เมื่อแนวต้านรายชั่วโมงได้แบบนี้ แนวรับรายชั่วโมงอยู่ตรงไหนครับ แนวรับรายชั่วโมงตอนนี้ก็อยู่ที่โลเมื่อวานนี้ครับ โลเมื่อวานอยู่ที่ 1,770 เหรียญโดยประมาณเราก็ขีดไปครับ อันนี้เป็นแนวรับรายชั่วโมงครับ เรียบร้อย เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว เราก็จะได้แนวรับแนวต้านของราย day นะครับราย day ราย 4 ชั่วโมง แล้วก็รายชั่วโมง เมื่อเราได้เราก็เขียนเอาไว้เพื่อเตือนความทรงจำนะครับ อันนี้เป็นราย day นะครับ อันนี้ก็เป็นราย day นะครับ สีเหลืองเป็นลาย 4 ชั่วโมง เราก็เขียนไว้ลาย 4 ชั่วโมง เขียนเพื่อที่จะเตือนตัวเองนะ บางครั้งถ้าเราไม่ได้เขียนไว้ เราก็ลืมไปว่าไอ้เส้นที่มันขีดนี่มันเป็นแนวรับแนวต้านของ time frame อะไรเนาะ เมื่อเราได้อย่างนี้ ตรงนี้เป็นลาย 1 ชั่วโมงนะครับ เราก็เขียนไว้เลยลาย 1 ชั่วโมง สีฟ้าเป็นลาย 1 ชั่วโมง ได้ครบหมดแล้วนะครับ จาก trendline แนวรับแนวต้านเราก็ได้มาครบหมดแล้วนะเวลานี้นะ จะเห็นว่าลาย 4 ชั่วโมงกับลาย day เนี่ยเป็นแนวรับร่วมกันอยู่ที่ 1,764 เหรียญ นะครับ 1,764 เหรียญเป็นแนวรับของลาย day และลาย 4 ชั่วโมง 2 time frame นะ เพราะฉะนั้นเจ้า 1,764 เหรียญจึงค่อนข้างจะมีนัยยะสำคัญ เนื่องจากเป็น time frame ใหญ่และ time frame กลางที่รวมตัวกันอยู่ ส่วนรายชั่วโมงจะอยู่ที่ 1,770 เหรียญนะครับ นี่เป็นแนวรับสำคัญ สังเกตว่ามันใกล้กันมากเลยนะครับ มันใกล้กันมากเลย ดังนั้นราคาทองคำที่ลงมาเมื่อวานนี้เนี่ย มันจึง ต้องเรียกว่าอารมณ์ว่าไม่กล้าดีกว่า อารมณ์ว่าเจ้ามือไม่กล้าที่จะปล่อยให้ราคาลงไปจนถึง 1,764 เหรียญ เนื่องจากกลัวว่าจะเกิดแรงขาย panic ที่มากมายจนรับไม่ไหวนะครับ จนเอาไม่อยู่อารมณ์นั้นครับ จึงยังไม่กล้าที่จะปล่อยให้ราคาลงไปต่ำกว่า 1,770 เหรียญ แล้ว 1,770 เหรียญก็เป็นแนวรับที่บอกไว้เมื่อวานนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นจึงเห็นว่าเมื่อลงไปทดสอบ จึงมีอาการ rebound ขึ้นมา ที่ 1,770 เหรียญนะ แล้วก็ไม่กล้าที่จะหลุดลงไปต่ำกว่านั้น เพราะว่าเจ้ามือกลัวว่า ขาใหญ่แล้วกันขาใหญ่กลัวว่าจะไม่สามารถรับแรงขายจากการ panic ได้ จึงยังไม่ปล่อยให้มันลงไปทดสอบนะครับไอ้เจ้า 1,764 เหรียญเนี่ยจึงเป็นข้อสงสัยว่า เอ๊ะ ไอ้เจ้า 1,770 เหรียญนี่ มันจบหรือยังนะครับ อารมณ์นี้ราคาทองคำลงมาตรงนี้ รับอยู่แล้วมันจบหรือยัง ยังตอบไม่ได้ครับ ยังตอบไม่ได้เพราะอะไรครับ เพราะว่า ยังไม่สามารถเกิดแรงซื้อที่มากมายดึงกลับขึ้นมาได้นะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยมีแค่การซื้อน้อยๆครับ มีวอลลุ่มที่น้อยๆนะครับ แล้วก็ดันราคาขึ้นมาเฉยๆ แต่ว่ายังไม่มีการดึงราคากลับที่ค่อนข้างรุนแรง ดังนั้นจึงยังไม่สามารถบอกได้ว่าไอ้เจ้า 1,770 เหรียญเนี่ยมันจะรับอยู่ไหม นะครับ ดังนั้นเราจึงเรียกว่าเป็นแนวรับชั่วคราว เนาะคำว่าแนวรับชั่วคราวก็มาจากเหตุผลนี้นะครับ ยังไม่มีแรงซื้อที่รุนแรงที่จะดึงราคากลับขึ้นมา จึงเป็นแนวรับชั่วคราวต้องรอดูกันต่อไปนะครับดังนั้นเรามาดูกันต่อที่ราย30นาที30นาทีบอกอะไรกับเราครับ30นาทีบอกให้เรารู้ว่าแนวต้านราย30นาทีมันอยู่ตรงนี้ครับ แนวต้านราย30นาทีอยู่ที่เจ้า 1,795 เหรียญตรงนี้นะ 1,795 เหรียญเป็นแนวต้านราย30นาทีครับ จาก ทฤษฎีดาวนะครับ แล้วแนวรับราย30นาทีก็อยู่ที่ตรงนี้แหละครับเจ้า 1,770 เหรียญเนี่ย นี่ก็คือแนวรับราย30นาทีนะครับ เราก็จะเห็นว่าเจ้าแนวรับราย30นาทีกับรายชั่วโมงเนี่ยมันอยู่ที่เดียวกัน นะครับมันอยู่ที่เดียวกันเนาะเราก็เขียนไว้เลยครับอันนี้คือราย30นาที โอเคนะครับเมื่อมาถึงตรงนี้สมาชิกทุกท่านเข้าใจใครเข้าใจกด5มา1ตัวครับไม่เข้าใจกด0ใครเข้าใจกด5มา1ตัวครับไม่เข้าใจกด0จาก trendline เราก็จะได้แนวรับแนวต้านออกมาตามนี้เลยนะครับ ราย day กรอบสีเขียว ราย4ชั่วโมงกรอบสีเหลือง ราย1ชั่วโมงกรอบสีฟ้า ราย30นาทีกรอบสีชมพู เมื่อเราได้ trendline แบบนี้ เราไปดู rsi ไปด้วยกันครับ rsi บอกอะไรกับเราบ้างเราไปดู rsi ด้วยกัน ราย day หลังจากที่ราคาลงไปทำ low ที่ 1,770 เหรียญ นะ rsi นะครับ หลังจากที่ราคาไปทำ low ที่ 1,770 เหรียญ rsi ก็ลงไปทำจุดต่ำสุดที่ 33 จุด ราย day เกิด oversold หรือยังครับ สมาชิกทุกท่านราย day เกิด oversold หรือยังครับ ยังไม่เกิดนะครับ ยังไม่เกิดเพราะลงไปแค่ 33 จุดเพราะฉะนั้นลงต่ออีกได้ไหม ถ้าจะลงต่อก็ลงได้ นะครับแต่ถ้าไม่ลงต่อเราก็ต้องมาดูแท่งเทียนวันนี้นะครับว่าบอกอะไรกับเรา การที่จะดูแท่งเทียนกลับตัวเราอาจจะต้องยืนยันด้วย2แท่งเพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูการกลับตัวที่ราย day เราต้องรอดู2วันก็คือวันนี้และวันพรุ่งนี้ ซึ่งวันนี้ก็คือวันพฤหัสพรุ่งนี้คือวันศุกร์ใช่ไหมครับสวัสดีครับทุกท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะดูความแน่นอนของ rsi นะครับว่ามันจะกลับตัวไหมเราก็ต้องดูถึงวันศุกร์ซึ่งวันศุกร์ปิดตลาดก็ต่อด้วยเสาร์อาทิตย์นั่นก็คืออะไร นั่นก็คือในสัปดาห์นี้เนี่ย ราคาต้องรอดูสำหรับราย day แล้วก็มาเทรดกันใหม่ในวันจันทร์ นี่คือความหมายของ rsi นะครับ มันให้เรา wait and see เลยนะ wait and see เลยสำหรับการที่เราจะไม่ให้พอร์ตการลงทุนของเราเกิดความเสี่ยงนะครับ เพราะอะไร เพราะราคายังไม่เกิดการ oversold ขึ้น คือยังไม่เข้าเขตการขายที่มากเกินไป ดังนั้นเนี่ยมันก็สามารถลงต่อได้อีก แล้วการที่ราย day จะลงต่อได้อีกเนี่ย จาก 1,770 ไปถึง 1,764 เหรียญเนี่ย มันแค่ 6 เหรียญเท่านั้น เห็นภาพไหม มันแค่ 6 เหรียญเท่านั้น ถ้าราย day จะเอาลงจริงๆเนี่ย แค่ 6 เหรียญมันไม่ใช่ปัญหาแน่ๆ ดังนั้นเราก็เลยต้องระมัดระวังพอร์ตการลงทุนของเราด้วยนะ ว่ามันจะลงต่อไหม ยังบอกไม่ได้ เพราะราย day ก็ยังไม่เกิด over ในเมื่อยังไม่ over ก็แปลว่ามันยังลงได้อีก แต่ถ้าเกิดมันจะ rebound ขึ้น มันก็สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันใกล้เส้นแนวรับ 1,760 เหรียญเต็มทีแล้วนะครับ มันใกล้มากๆแล้ว คือมันเฉียดเส้นตายแล้ว อารมณ์ประมาณนั้นนะ เมื่อมันเฉียดเส้นตายแล้วเนี่ย แน่นอน มันก็ต้องมีลีลาไหม มันต้องมีลีลาบ้าง ถ้ามันไม่มีลีลาเลยเนี่ย มันก็จะไม่เหมาะไหม ไม่เหมาะไม่ควรไหม ลากกันซะรุนแรงลงทะลุทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเจ้ามือรายใหญ่ เขาต้องการให้ทองมันลง เขาก็จะลากให้มันทะลุไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าเขายังต้องการที่จะเก็บกินในโซนนี้ เก็บกินนะ เข้าใจใช่ไหมครับ เก็บกินกำไรในโซนนี้เขาก็จะไม่ทำให้มันหลุดลงไป ดังนั้นไอ้เจ้าโล 1,770 เหรียญเนี่ยจึงมีนัยยะนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเกิดแท่งเทียนสีเขียวอีกสัก2แท่งนะครับ ถ้าเกิดแท่งเทียนสีเขียวอีกสัก2แท่งก็คือแท่งนี้เขียวเนาะพรุ่งนี้เขียวเนี่ย2แท่งนี้ก็จะยืนยันการกลับตัวของ rsi ซึ่งถ้ายืนยันการกลับตัวของ rsi เนี่ยเราก็จะรู้ว่ามันก็จะเกิด divergence ขึ้นนะครับ เราจะสังเกตเห็น rsi มันยกตัวอยู่นะครับ มันยกตัวอยู่ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มี divergence เนื่องจากว่าแท่งเทียนยังต้องรอการยืนยันในราย day เพราะอันนี้เป็นกราฟ time frame ราย day เราต้องยืนยันรอดู 2 แท่งนะครับ2แท่ง ซึ่งเราจะเห็นภาพชัดเจนก็ต่อเมื่อถึงวันจันทร์น่ะวันจันทร์น่ะเราถึงจะเห็นภาพชัดเจนว่าราคาจะลงต่อไหมทำ lower low ที่ต่ำกว่า 1,764 หรือเปล่า หรือว่าจะมีการจบการลงแล้วเด้งกลับแล้วเด้งกลับตัวขึ้น นะครับเพราะถ้าเกิดราย day เกิด divergence เนี่ยโอกาสกลับตัวก็มีสูงถูกไหมครับสมาชิก ดังนั้นราย day จึงยังไม่ได้บอกอะไรกับเรา ถึงแม้วันนี้เนี่ยจะเริ่มหักหัวขึ้นก็ตาม แต่ยังไม่ปิดแท่ง ในเมื่อราคายังไม่ปิดแท่งราย day ก็ยังไม่ยืนยันการกลับตัวนะครับ เข้าใจจุดนี้นะ ดังนั้นจึงต้องรอดูเพราะมันมี 2 กรณีเลย 1 คือหลุด low ทฤษฎีดาวยืนยันการทำ lower low เมื่อไหร่คือลงต่อ สามารถทำได้เนื่องจาก rsi ก็ยังไม่ over ยังไม่เกิดการ oversold ยังไม่เข้าเขต oversold ดังนั้นมันสามารถลงต่อได้ นี่คือกรณีที่ 1 กรณีที่ 2 คือ ถ้ามันเป็นแท่งเขียวสัก 2 แท่งในราย day นะครับ 2 วันวันนี้กับวันพรุ่งนี้พฤหัสศุกร์เป็นแท่งเขียวปิดเป็นแท่งเขียว 2 แท่ง rsi จะยืนยันการกลับตัว ซึ่งนั่นหมายถึงการเกิด divergence ในราย day นะหากเกิด divergence ในราย day ราคาก็สามารถกลับตัวได้ มีโอกาสที่จะกลับตัวได้ นี่คือกรณีที่ 2 ดังนั้นจะขึ้นหรือจะลง ไม่ได้อยู่ที่เมาอย่างเราครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเมาอย่างเราครับ จะขึ้นหรือจะลงมันอยู่ที่รายใหญ่ขาใหญ่เขาจะเลือกว่าเขาจะเอาขึ้นหรือเอาลง เพราะตอนนี้เนี่ยมันขึ้นก็ได้ลงก็ได้ เห็นภาพนะครับราย day บอกมาแบบนี้เลยนะ ขึ้นก็ได้ลงก็ได้ อย่ามโนนะ มโนแล้วพอร์ตการลงทุนของท่านจะเกิดความเสี่ยงขึ้นทันทีนะ หากผิดทางในราย day นี่งานเข้าเลยนะสมาชิกทุกท่าน เพราะเป็น time frame ใหญ่เนาะเข้าใจจุดนี้นะ time frame ใหญ่ เราต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับ เข้าใจตรงกันนะ แล้วทีนี้มันมีอะไรครับที่เป็นจุดสังเกต เราก็มาดูกันต่อครับ นอกจากเจ้า rsi ที่ราย day บอกแบบนี้เนี่ย เราก็มาดูกันนิดนึงด้วยการลากครับ ลากอะไร ลากเส้น นี่เลย เราก็ลากเส้นแนวโน้มเลยครับ จาก high ลากลงมาเลยครับ ปื๊ด แบบนี้ครับ แล้วจาก low ครับ เราลากไปเลยครับ แบบนี้ครับ เราจะเห็นอะไรครับ เราจะเห็นกราฟราคาทองคำตอนนี้กำลังทำรูปลิ่ม สามเหลี่ยมรูปลิ่มนะครับ เป็น pattern อย่างหนึ่งนะ เป็น pattern อย่างหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ย ณ เวลานี้เนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมันลงมาทดสอบเส้นแนวรับล่างอยู่นะ หากจะเด้งมันก็สามารถเด้งขึ้นไปได้ถึงเท่าไหร่เนี่ย แนวต้านด้านบนอยู่ที่ประมาณ 1,800 นะครับ ประมาณ 1,800 เหรียญ ซึ่งแน่นอนครับ มันก็จะ sideway อยู่ในกรอบเนี้ย เห็นภาพไหมมันจะ sideway อยู่ในกรอบนี้ครับสามเหลี่ยมอันนี้สามเหลี่ยมรูปลิ่มอันนี้นะครับ ดังนั้นตรงนี้จึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะอะไร เพราะกรณีอย่างนี้เนี่ยเป็นกรณีที่ มีความเสี่ยงสูงกับการที่เราจะมองผิดครับกับการที่เราจะมองผิดทางราคาสามารถ sideway อยู่ในกรอบนี้ได้นะครับ อย่างนี้ครับ ราคาสามารถ sideway อยู่ในกรอบนี้ได้แต่ถ้ามันทะลุมันก็จะขึ้นไปต่อมันก็จะกลับตัวขึ้นทันทีแต่ถ้ามันหลุดลงไปเลยมันจะลงเลยนะครับ นี่คือความเสี่ยงของ pattern นี้นะครับ ซึ่ง pattern นี้เนี่ยมันอยู่ในราย day นะครับมันอยู่ในราย day ดังนั้นเราต้อง ป้องกันการสูญเสียด้วยการตั้ง stop loss หากเราจะเข้าเปิดสถานะเราต้องเคร่งครัดใน stop loss นะ แต่ถ้าเกิดท่านใดบอกว่า stop loss ไม่เป็นไม่เคยทำ <coughs> ทำไม่ได้งั้นท่านก็ wait and see ครับอย่าเข้าไปยุ่งกับมัน จนกว่ามันจะกำหนดทิศทางที่ชัดเจนก็คือการออกจากกรอบสามเหลี่ยมรูปลิ่มนี้ นะรูปลิ่มที่มันทิ่มลงนี้ นี่คือกราฟราย day นะ แนะนำนักลงทุนว่าเพจของเราถ้าอยากได้ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน วันนี้และวันพรุ่งนี้ wait and see ครับ ราคาจะเคลื่อนตัว sideway อยู่ระหว่าง 1,770 ถึง 1,800 เหรียญ ในโซนนี้นะครับเป็นโซนที่มันจะรอนะครับมันเพราะว่าอะไรครับแนวต้านด้านบนอยู่ที่ 1,800 เหรียญโดยประมาณนะ แนวรับอยู่ที่ 1,770 นะครับ มันสามารถเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบนี้ได้ แล้วก็เคลื่อนตัว sideway down ด้วยนะครับ sideway down ด้วยนะครับตามหลักการของ trendline ของ ราย day ซึ่งบอกให้รู้ว่ามันเป็นขาลงอยู่ถูกไหมแล้วสามเหลี่ยมรูปลิ่มอันนี้ก็เป็นการทิ่มลงอยู่ จะบอกว่ามันขึ้นก็ยังบอกไม่ได้ครับจนกว่ามันจะทะลุ 1,800 เหรียญขึ้นไป ถึงจะขึ้นนะ หรือมันหลุดเจ้า 1,764 เหรียญนะครับ 1,764 เหรียญซึ่งเป็นแนวรับตัวนี้ เนี่ยครับ 1,800 รับตัวนี้ 1,764 เหรียญตัวนี้นะครับ หลุดเมื่อไหร่ ก็แปลว่ายืนยันการลง หลุดเส้นสีชมพูเมื่อไหร่ยืนยันการลงต่อแต่ลงต่อก็จะไม่รุนแรงมากเท่าไหร่แล้วเพราะว่ามันอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมรูปลิ่มตัวนี้ นะแต่ถ้าเกิดว่ามันทะลุขึ้นไปนั่นหมายถึงมันกลับตัวทันทีเลยนะ มันจึงเป็นความเสี่ยงของนักลงทุนนะครับ ตอนนี้เคลื่อนตัวอยู่แค่ 30 เหรียญก็คือ 1,770 ถึง 1,800 เหรียญ 30 เหรียญเท่านั้น กับความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของท่าน รอดูดีกว่าไหม นะครับ <laughs> รอดูดีกว่าไหม โอเคคำถาม ถามทิ้งไว้ตรงนี้ครับ เราจะรอดูดีกว่าไหม เพื่อไม่ให้เกิดความเสี่ยงกับพอร์ตการลงทุนแค่ 30 เหรียญปล่อยมันไปเถอะ นะครับ อย่าไปยุ่งกับมัน หลุดเมื่อไหร่เราก็ค่อยดูแนวโน้มต่อ แต่ถ้าเกิดทะลุเมื่อไหร่นั่นคือการกลับตัวขึ้นทันทีของราคาทองคำนะครับ เข้าใจจุดนี้นะ โอเค เมื่อวันนี้ วิเคราะห์ได้ตามนี้แล้ว เราก็มาเอาแนวรับแนวต้านไปด้วยกันครับ นะครับ วันนี้แนะนำให้ Wait and See การเคลื่อนตัวสะสมพลังในกรอบ 30 เหรียญครับ 1,770 ถึง 1,800 เหรียญนะครับ 2 วันนี้น่าจะสะสมพลังอยู่ในกรอบนี้ หากเบรกเมื่อไหร่ ไปทางไหนก็ไปทางนั้นนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ แนวต้านวันนี้อยู่ที่แนวต้านที่ 1,784 ตรงนี้เลยนะครับ แนวต้านที่ 1,784 เหรียญตรงนี้เลย แนวต้านที่ 2 1,788 1,788 แนวต้านที่ 3 1,800 ครับ 1,800 เหรียญ ซึ่งก็คือไอ้เจ้าแนวต้านสีเหลืองด้านบนตรงนั้น นะ แล้วแนวต้านที่ 4 แนวต้านที่ 4 ก็จะอยู่ที่ แนวต้านที่ 4 อยู่ที่ 1,823 เหรียญครับ 1,823 เหรียญเป็นแนวต้านที่ 4 แนวต้านที่ 5 แนวต้านที่ 5 อยู่ที่ 1,835 ครับ 5 แนวต้านอีกครั้ง 1,784 1,788 1,800 1,823 1,835 5 แนวต้านนะครับ แนวรับมีทั้งหมด 5 แนวครับ แนวรับที่ 1 1,772 แนวรับที่ 2 1,770 นะครับ 1,770 แนวรับที่ 3 1,764 1,764 แนวรับที่ 4 1,758 หากหลุดลงไปเจอกัน 1,740 เหรียญครับ แนวรับมี 5 แนวนะครับ 1,772 1,770 1,764 1,758 1,740 เหรียญครับ แนวรับ 5 แนว แนวต้าน 5 แนวตามนี้เลยนะครับ สมาชิกทุกท่าน อย่าลืมนะครับ ต้องการความปลอดภัยของพอร์ตการลงทุน Wait and see ครับ ราคาเคลื่อนตัว sideway สะสมพลังอยู่ 30 เหรียญระหว่าง 1,770 ถึง 1,800 เหรียญครับ เบรกด้านไหนไปด้านนั้นต่อ เข้าใจจุดนี้นะครับ เบรกด้านไหนไปทางนั้นต่อ โอเคนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สมาชิกทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ครับ รวยรวยรวยครับทุกท่าน วันนี้สวัสดีครับ